จุลีขอสามคำฉันพูดไม่ได้อ่ะอยากให้ท่านจุลีช่วยสวดมนต์ให้กับท่านนายกอีกสักหนึ่งรอบ ทำไมฮะเมื่อที่ไม่ถึงเหรอฮะ ให้พรเหรอฮะ ฉันให้พรกันเหนื่อยมากแล้วเธอไม่เคยให้ซองฉันเลยอ่ะเธอยื่นซองมาให้มั่งที อ่ะรับพรนะเธอ อิงพนมมือขึ้น กุศลา กุศลธรรมากุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากุศลายสมิงสามาเยงธรรมาอัพยากตาธรรมา มีอะไรก็ทำมาอยากกินแกงอะไรก็ทำมา อยากได้อะไรก็ทำมาลุงอยากได้อะไรก็จัดไป จัดไป จัดไปให้ลุงซะ ให้ไปแล้วพรสาธุโนพันเต